พระบรมพุทธเจ้า คือ พระพุทธเจ้าที่ท่าน ได้เข้าสู่อายตนะนิพพานเป็นองค์แรกๆ พระพุทธเจ้าเนี่ยท่านมีมากมายก่ายกองทีเดียวนับกันไม่ถ้วน เพราะว่า โลกนี้กับนี้เนี่ยมันตั้งกันมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย ยังไม่มีใครทราบ แต่ว่ามีกันมายาวนานทีเดียว บางกัปก็มีพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้พระองค์หนึ่ง บางกัปก็สองพระองค์ สามพระองค์ กัปของเราเนี่ยมีถึงห้าพระองค์ เรียกว่าภัทรกัป คือกัปที่มีความเจริญก็มีผู้มีบุญ มีบารมีเนี่ยมีใจแน่วแน่ ปรารถนาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยไม่เปลี่ยนแปลงมาหลายอสงไขยชาติ มาตรัสรู้นะถึงห้าพระองค์ กัปไหนไม่มีพระสัมมาพุทธเจ้า บังเกิดขึ้นก็มีพระปัจเจกพุทธเจ้ามาบังเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้านะมีมากมายก่ายกองที่ท่านดับขันธปรินิพพาน เข้าไปสู่อายตนะนิพพาน นับไม่ถ้วนกันทีเดียว เพราะนับไม่ถ้วน จึงได้อุปมาเทียบเอาไว้กับเมล็ดทราย ทรายหนึ่งกำมือเนี่ย ถ้าเรามานับดู กว่าจะนับให้ครบทุกเม็ดได้ก็ใช้เวลานาน มันก็นับกันไม่หวาดไม่ไหวแล้ว แต่ทรายในมหาสมุทรทั้งหลายเนี่ย มากมายก่ายกองขนาดนั้นน่ะ ที่เรานับกันไม่ไหวในแต่ละเม็ด ยังน้อยกว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า ที่ท่านดับขันธปรินิพพานไปสู่อายตนะนิพพานนั้นนับกันไม่ถ้วนทีเดียว พระบรมพุทธเจ้า บรมแปลว่ายิ่งใหญ่ บรมพุทธเจ้าคือพระพุทธเจ้าที่มีบารมีแก่ๆ ใหญ่ด้วยบารมี ใหญ่ด้วยพระวรกายกายท่านโตใหญ่ ใหญ่ด้วยความรอบรู้ ความบริสุทธิ์ทุกอย่าง พระบรมพุทธเจ้า เข้านิพพานไปเก่าๆแก่ๆนู่น ซึ่ง เราจะรู้เห็นได้ก็ต่อเมื่อ เราได้เข้าถึงพระธรรมกาย ทำวิชาธรรมกายเป็น ธรรมกายพระธรรมกายท่านมีธรรมจักขุ มีญาณทัศนะ ธรรมจักขุหรือดวงตาของท่านนั้นน่ะ มอง เห็นไปได้รอบทิศ มีความบริสุทธิ์ เห็นในทะลุปลุโปร่งไม่มีอะไรกำบังได้ ญาณทัศนะเครื่องรู้นะ คือเห็นไปถึงไหนก็รู้ไปถึงนั่นน่ะ มีอยู่ในพระธรรมกาย ถ้าเรามีถ้าเราได้เข้าถึงพระธรรมกาย ทำวิชาเป็นแล้วนี่ ก็จะเกิดธรรมจักขุและญาณทัศนะ จะไปเห็น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ท่านดับขันธปรินิพพานนานมาแล้วเนี่ย ที่ว่ามากมายกว่า เมล็ดทรายในท้องพระมหาสมุทรทั้งสี่เนี่ยได้